เกิดใหม่แล้วค่ะ ใช่แล้วก็วัดวัดเทพศิรินทร์อ่ะก็ทองคำคือเข้าไปที่โบสถ์เป็นทองคำเลยอ่ะ
ตั้งไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ขาได้ไปหมดแล้วค่ะขนลุกมาก
ไปค่ะนี่ค่ะ ซี อี โอ ทั้งสองคนของบริษัทห้องพระมหาชนใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะที่มาเป็นคุณหมอมาอีกนะคะวันนี้
เป็นคุณหมอด้วย
คือพอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ค่ะ
โอเคคือเราเน้นสวยเราไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอนามัยใดๆได้สองอย่างเจ๊สวยน้อยสวัสดี
นี่นะคะจะมีมีรอยเป็นคอล่างอะไรประมาณนะคะได้สองอย่างค่ะ
เจ้าสัวน้อย
ค่ะ อ่า
อยากได้กล้องโกโปรจังเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่ที่มูลนิธิเทียนฟ้านะคะแล้วก็จะมีพระแม่กวนอิมนะคะอยู่ด้านในทุกคนสามารถมาขอพรที่นี่ได้นะคะ นี่ของพร รักษาโรคฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมาขอรับยาฟรี
มาดาม
ปอจับมาครั้งเดียวค่ะ
ได้
สาธุค่ะ
สิบห้าดอกเป๊ะ
จุดธูปสิบห้าดอกนะคะ
ตอนนี้มีแล้วร้อยล้านนะคะ ตอนนี้เป้าต่อไปก็คือหนึ่งพันล้านนะคะ
สาธุ
ใช่ค่ะปีนี้มีทั้งหมดสามบริษัทแล้วนะคะ แล้วเพิ่มอีกหนึ่งบริษัทคือบริษัทห้องพระเติมเป็นหนึ่งพันล้านค่ะ
เราจะจดทะเบียนบริษัทเลยใช่ไหม
ค่ะ ทุกธุรกิจที่ปอทำปอจดทะเบียนบริษัทหมดนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เรนนี่เป็นหุ้นส่วนนะคะ
สวัสดีค่ะเราจะมามูให้ได้พันล้านนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
มูยังไงให้ได้พันล้านต้องมูมูแล้วดังปังและรวย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ฉันเนี่ย
มูแบบเจ้าสัวนะคะ
ถูกค่ะ โอ้ใช่นะขึ้นไปรับภารกิจจากหลวงพ่อทองคำนะคะ อ่ะ ค่ะพันล้านต้องได้นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะริวารานิ นะคะ อึ้งมากเลยเข้ามาก็อึ้งมากเลย อลังการเหมือนแบบ ทุกอย่างเป็นทองคำหมดเลย
แล้วก็จะเข้าเขาก็เข้าประตูนี้
หน้าตาสดใสไปค่ะ เข้าสู่วัดสุทัศน์นะคะ
นี่เขาจะแบบน่ารักนะเหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินมาด้วยกันเลยเนาะเนี่ยมันดึงดูดไง
แต่ พูดให้อิจฉาเล่นอ๋อ
เราจะบูชาได้ค่ะ ได้ก็แล้วศรัทธาเลยค่ะ
วัดอะไรคะเนี่ย
วัดบวรค่ะ
ไปต่อค่ะเพื่อพันล้าน
คือสังเกตนะวันที่มาตอนวันเนี้ยไปวัดแต่ละวัดอะมีแต่ทองคำทั้งนั้นเลยตั้งแต่หลวงพ่อทองคำ ใช่ไหมแล้วก็วัดวัดไตรมิตรเอาวัดไตรมิตรขนลุกเหมือนกันแล้วก็วัดวัดเทพศิรินทร์อ่ะก็ทองคำคือเข้าไปนี่ โบสถ์เป็นทองคำเลยอ่ะ
ตั้งไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ขาได้ไปหมดแล้วค่ะขนลุกมาก
ไปค่ะ
เรามาแต่วัดหลวงทั้งนั้นเลยนะ มารับเอาพลังงาน
ไปค่ะพันล้านเพื่อพันล้าน
เจ้าสัวพันล้าน
ได้ค่ะแต่จะไม่รับปากเพราะว่าเวลารับปากมันเป็นสัจจะ
<laughs> อ่ารู้เลยว่าห้องพระเราต้องมีงานช้างนะคุณปอ นะคะ
หลวงพ่อเงินนะคะ
ไปด้วย มีที่บูเทียนด้วย
อันนี้คือจุดเทียนกันตรงทางสามแพร่งนะคะเพราะว่า อ่ะแรงมากวัดชนะสงคราม
เราต้องจุดด้วยเทียนแล้วไป
เทียนบารมี
อ่าไฟแช็กก็หาไม่เจอนะคะสุดท้ายต้องจุด
แล้วก็เดินมาที่วัดพระปรางวัดอรุณนะคะ
เขาก็ถ่าย รูป
ลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมี ล้างอาถรรพ์นะคะ
เกิดใหม่แล้วค่ะ
รอบที่อะไหรอะคะ รอบที่เก้าแล้วนะคะ และสุดท้ายก็คือวันนี้นะคะ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ คุณปอและคณะนะคะ แล้วก็น้องจุนเปมา ภารกิจท้องฟ้า
น่ารักจังเลยลูก อืม อ่า
อืมอืม อืม อืมรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ